กราบสวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับรายการที่จะมีการรวบรวมข้อมูลนะครับการซื้อขายเช่าหาพระเครื่องในปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นพระหลวงพ่ออะไรวัดอะไรนะครับเราจะนำข้อมูลทุกอย่างนะครับมาทำสถิติแล้วก็เฉลี่ยราคาออกมานะครับเหมือนเดิมนะครับขอแจ้งอันดับราคานะครับเป็นเรทราคาเราจะไม่เจาะจงไปในราคาหลักมากนะครับเนื่องจากพระมีหลายสภาพนะครับไม่ว่าจะสภาพ 100% นะครับจมูกโดนหรือว่าผิวเปิดนะครับยังไงเราขออนุญาตนะครับบอกเป็นช่วงเรทราคานะครับเพื่อให้ทุกท่านนะครับมีเรทราคาการตัดสินใจเพิ่มเติมในการเช่าหานะครับวันนี้จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรฝากติดตามด้วยครับ รายการแรกสำหรับวันนี้ครับเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่น2ไข่ปลาเล็กปี 2502 เนื้อทองแดงรมดำมีการเช่าหาเป็นมืออยู่ที่หลักหมื่นกลางๆจนถึงหลักหมื่นปลายๆนะครับรายการต่อไปครับสมเด็จชินบัญชรหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่พิมพ์ฐานแซมปี 2517 เนื้อผงมีการเช่าหาเป็นมืออยู่ที่หลักหมื่นกลางๆนะครับ รายการต่อไปครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าพิมพ์ประภามณฑลไม่มีรัศมีก่อนปี 2500 เนื้อชินตะกั่วมีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่หลักแสนต้นๆจนถึงหลักแสนกลางๆนะครับ รายการต่อไปครับเหรียญวัดระฆังหลังค้อนก่อนปี 2500 เนื้อทองผสมมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นๆจนถึงหมื่นกลางๆนะครับรายการต่อไปครับพระนาคปกเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์ปี 2513 เนื้อนวะโลหะมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นกลางๆครับรายการต่อไปครับพระกิ่งไพรีพินาศวัดบวรพิมพ์บัวเหลี่ยมก่อนปี 2500 เนื้อทองผสมมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นๆครับรายการต่อไปครับเหรียญหลวงปู่เทียนออกวัดบ่อเงินรุ่นแรกปี 2490 เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นกลางๆจนถึงหลักหมื่นปลายๆครับรายการต่อไปครับพระสังกจายวัดเงินคลองเตยพิมพ์มีหูเนื้อผงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นปลายๆครับ รายการต่อไปครับล้อแม็กหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีปี 2522 เนื้อนวะมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นๆครับ รายการสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับเหรียญปิดตาพังพระการบล็อกเข่ายาวปี 2532 เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นปลายๆครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ10อันดับพระเครื่องที่ทีมงานพระเครื่อง3มิติของเรารวบรวมข้อมูลมานำเสนอให้นะครับหวังว่าจะมีพระที่ถูกใจเพื่อนๆบ้างนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Facebook และ YouTube พระเครื่อง3มิติของเราด้วยนะครับวันนี้ผมแอดมินแบงค์นะครับต้องกราบลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ